<I> แต่ทฤษฎีใหม่ไม่ใช่แก้วสารพัดนึกที่จะบรรดาลให้รอดพ้นจากความยากจนได้ในทุกพื้นที่การทำทฤษฎีใหม่นี้มิใช่เป็นของที่ง่ายๆแล้วแต่ที่แล้วแต่โอกาสแล,และแล้วแต่งบประมาณเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนทราบถึงทฤษฎีใหม่นี้กว้างขวางและแต่ละคนอยากได้ให้ทางราชการขุดสระและช่วย แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนักบางแห่งขุดแล้วไม่มีน้าแม้จะมีฝนน้ำก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันรัว่วหรือบางทีก็เป็นที่ที่รับน้ำไม่ได้ทฤษฎีใหม่นี้จึงต้องมีที่ที่เหมาะสมด้วยเกษตรกร,ร,ร,กรทฤษฎีใหม่ที่ประสบความสำเร็จมักมีวิถีชีวิตและการพัฒนาตนเองต่างไปจากเดิมวันนี้ เขามีโอกาสได้ใช้ความคิดมากขึ้นจะออกแบบปรับปรุงพื้นที่อย่างไรจะปลูกอะไรเพิ่มในเดือนหน้าในปีหน้าตลาดที่จะรับซื้อผลผลิตส่วนเกินเป็นอย่างไรฉันเรียนทางภูมิศาสตร์คณิตศาสตร์กรเกษตรศาสตร์เศษรษฐศาสตร์และศิลปศาสตร์เปิดขึ้นทุกวันในไร่นาถ้าเผื่อทาอย่างนี้แล้วนะมีอยู่มีกินอาหารสะอาดอาหารปลอดภัยไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่ลูกอยู่ร่วมกัน นี่คือความมั่นคงของชาติเสร็จกิจแบบพอเพียงคือความมั่นคงของชาติจากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานไว้เมื่อวันที่4ีธันวาคมพุทธศักราช2537ทําให้เราทราบว่าทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำรมิมีถึง3ขั้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งขึ้นเป็นลําดับปัจจุบันโครงการเมืองสากกร ซึ่งพระราชพิพัฒนาธรหรือหลวงพ่อถาวรจิตถาวโรเป็นผู้อำนวยการคือหนึ่งในโครงการสนองพระราชดำริทฤษฎีใหม่สมบูรณ์ครบทั้ง3ขั้นแล้วหลายปีที่ผ่านมาดูเหมือนชาวชนบทในพื้นที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินย้ายถิ่นฐานหรือเข้าไปใช้แรงงานในเมืองใหญ่น้อยลงพื้นที่ดินเล็กๆเ,เริ่มมีสระน้ำหลากหลายพืชพันธุ์ ยึดโยงราษฎรให้มีงานทำทั้งปีสายทานศรัทธาในพระสงฆ์ผู้นำชุมชนรวมกลุ่มเกษตรกรพื้นที่กิ่งอำเภอคล้องชัยจังหวัดกาะสินเข้าด้วยกันในรูปของสากรการเกษตรถาวรพัฒนามเมล็ดข้าวจากหลากหลายพื้นนารวมกันเป็นพื้นเดียวเมื่อต้องการจำหน่ายเพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกกดขี่ราคารรวมกันคิดรวมกันขาย มันมีประโยชน์มีการต่อรองได้จากชกจากพ่อค้าได้แต่คนเดียวตายเลยถ้าไม่รวมกันเขาจะค้าจะซื้ออย่างไรก็ได้ต้องฟื้นเรื่องระบบสากลบ้านเมืองจะดีขึ้นถ้าไม่ฟื้นสากลบ้านเมืองจะลําบากเมื่อก่อนเลยเราก็ต้องคนต่างไปขายาไปชอบที่ไหนก็เชิญไปขายมันไม่ได้มันไม่ได้รับความเป็นธรรมมากพอพอเท่าที่ควรนะครับข้าวที่มีความชื้นตั้งแต่14.1ขึ้นไปสาก์จะซื้อขายกับพ่อค้าทั่วไป ส่วนข้าวที่มีความชื้นไม่เกิน14ซจะส่งเข้าแปรรูปที่โรงสีข้าวพระราชทานซึ่งสร้างและจัดซื้อเครื่องสีข้าวจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อื่นราคาสูงแต่เข้าถูกกลงรางตาช่างแต่ของเราราคาอาจจะตามนิดนึงแต่ว่ามั่นใจตาช่างเพราะมีการปรับเปลี่ยนปัจจุบันโรงสีข้าวพระราชทานแห่งนี้ติดตั้งเครื่องคัดแยกเมล็ดข้าว ควบคุมด้วยระบบไมโครโปรเซสเซอร์ cessor, เพื่อตรวจจับสิ่งเจือปนสามารถคัดแยกสิ่งเจือปนและเมล็ดข้าวอื่นๆที่มีสีต่างจากเมล็ดข้าวสารออกทําให้ได้ข้าวสารชั้นหนึ่งที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศเช่นงานใหญ่ๆอย่างโรงสีข้าวและโรงงานสวรสโรงงานน้ําสวรสอย่างเงี้ยมันต้องได้งบจากส่วนกลางคือกปอรอของในหลวงมาสร้าง กกกกกก็มมมมีีีีีโโรรรรงงงานนนนเเเิิิิดดดดขขขึึขึ้้้้สท่่ใหญๆไแม้จะมีโรงสีที่ทันสมัยมากแห่งหนึ่งในประเทศไทยแต่ขณะเดียวกันงานอนุรักษ์การทำานาแบบดั้งเดิมตามโครงการข้าวปลอดสารพิษก็ดำเนินการควบคู่กันไปด้วยธนาคารโครกระบือสำหรับให้เกษตรกรยืมนั้นมีที่มาจากสองโครงการคือ โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริจากกรมปรศุสัตว์และธนาคารโคกระบือเมืองสากรเป็นโคกระบือที่ได้มาจากการไถ่ถอนชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ส่วนที่มารับโคกระบือที่ธนาคารโคกระบือนี่ให้ฟรีนะแต่เราขออย่างเดียวว่าลูกตัวแรกนะคอยเป็นสิทธิ์ของธนาคารโคกระบือเพื่อจะนําไปมอบให้เกษตรกรที่มีความต้องการเลี้ยงลายต่อไปส่วนลูกตัวที่สองที่สามที่สี่นั้นให้เป็น สิทธิ์ของผู้เลี้ยงดูโควกระบือส่วนแม่โคนั้นคงไว้นะฮะเกษตรกรที่ยากจนได้อาศัยแรงงานจากกระบือไม่เพียงช่วยสร้างผลผลิตแต่มูลของมันยังช่วยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยในผืนนาพ่อพันเจ้าตัวโตนี่เราแวกนี่เขาต้องมาจุดนี่แล้มาผสมที่นี่ตายก็ต้องฝังครับยังก็ต้องเลี้ยงครับเป็นเป็นอย่างนั้นลวงพ่อไม่ให้เอาไปที่ไหนไม่ให้แจกจายไม่ให้แปรรูปอะไรเลยให้ฝังลูกเดียว ข้อห้ามการทำลายชีวิตโคพ่อพันแม่พันเหล่านี้จึงเป็นเสมือนปริศน,นาธรรมของการตอบแทนผู้มีคุณที่แฝงอยู่ในงานพัฒนาด้วยสภาพพื้นที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวเป็นหลักจึงมุ่งเน้นการรวมกลุ่มในกิจกรรมเกี่ยวกับข้าวแต่คนในชุมชนโดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านยังมีศักยภาพที่จะสร้างอาชีพเสริมอื่นๆซึ่งผูกพ่วงไปในระบบสหกรณ์ได้ แม้ว่างานของสหกรณ์มีได้มุ่งเน้นผลกําไรแต่ผลสําเร็จของแนวคิดการพัฒนาแบบพึ่งตนเองเป็นพื้นฐานโดยประสานความช่วยเหลือจากภายนอกในปัจจัยที่จําเป็นสะท้อนความสําเร็จจากจํานวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นทุกปีหุ่นของเราแรกตั้งมี1,400หน้าปัจจุบันมี1น0 0 0ล้านเกกว่าบาทเพราะได้รับความรือจากสมาชิกตรงนี้ควบคู่ไปกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจโครงการเมืองสหกรก็เกิดชุมชนเล็ก ที่สามารถปูพื้นฐานความแข็งแกร่งของชุมชนและเส้นทางการพัฒนาแบบพอเพียงตั้งแต่ยาววัยในรูปของสถานศึกษาระดับต่างๆปัจจุบันมีเมืองสากลเกิดขึ้นทั้งหมด13แห่งซึ่งมีลักษณะเด่นของแต่ละสากลแตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่และภูมิสังคมจากบ้านที่พึ่งตนเองได้ในปัจจัยการอยู่รอดสู่กลุ่ม